สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคม นะคะไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีนะคะ แบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะดำเนินการมาจนถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ก็ ขออวยพรเนาะ ก่อนที่จะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ก็คือขอให้แฟนๆมีความสุขมากๆนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ให้มีแต่ความโชคดี ให้มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่า ดวงของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักเรื่องทั่วๆไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอไพ่ช่วยชี้แนะนะคะ แนวทางที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณนะคะ เรามาดูกันจ้า ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่10ถ้วยขึ้นมา พลังงานความรักที่อบอุ่นนะคะ ไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่5เหรียญ ต่อมานะคะ King of Swords นะคะ พระราชาถือดาบ พระราชาถือดาบเนาะ The High Priestess นะคะ 4เหรียญนะคะ Four of Pentacles Wheel of Fortune นะคะ เด็กถือดาบเนาะ 3ดาบ Three of Swords นะคะ 10ไม้เท้าดูมีเรื่องให้คุณรู้สึกหนักใจนะ เหนื่อยกดดันใช่ไหมคะ แล้วก็ไพ่7ดาบสำหรับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ พลังงานตรงนี้มีไพ่ Major Arcana ขึ้นมา 1 2 2 ใบนะคะ มีไพ่ The High Priestess กับ Wheel of Fortune โดยพื้นฐานแล้วนะคะ หลายๆท่านคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างอ่อนไหว ละเอียดอ่อนทำอะไรนี่ค่อนข้างจะแยบยลเป็นนักวางแผนตัวยงเลย บางครั้งก็กลายเป็นล่าช้าไปเลยนะคะ คิดเยอะนะคะ จนกลายเป็นคนที่ทำอะไรช้าตัดสินใจช้า แต่ข้อดีของคุณคือมีความละเอียดรอบคอบนะคะ ในพลังงานของชาวราศีพฤษภเนาะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ภายนอกดูเหมือนไม่มีอะไร ดูเหมือนสภาวะปกติเฉยๆ นิ่งๆ แต่ในใจของคุณมันมีความโศกเศร้า มันมีความเสียใจ มันมีการโหยหาความรักความอบอุ่นอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ The High Priestess หมายถึงคนที่ มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการหยั่งรู้นะคะการคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆได้อย่างลึกซึ้งได้เช่นเดียวกันคุณอาจจะมีจุดอ่อนในเรื่องของความรัก จากครอบครัวบางท่านจะรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเดียวดายนะเพราะว่าไพ่ The High Priestess คือยังไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมียังกังวลยังคำนึงหาในเรื่องของความห่วงหาอาทรนะคะจากครอบครัวก็ได้นะคะก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนคนเก็บซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้แบบเยอะพอสมควรสิ่งที่คุณชี่เห็นขึ้นมาคือว่าดวงของชาวราศีพฤษภแบบ มันจุดทีแรกมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะมันก็ไปของมันได้นะคุณก็จัดการปัญหาอะไรต่างๆได้แต่หลายๆท่านนะคะกำลังมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพสภาวะทางจิตไหมมันในเรื่องของความกังวลความทุกข์ความเครียดที่มันสะสมขึ้นมาหรือบางคนกดดันในเรื่องของการงานจนทำให้ร่างกายของคุณมันเหนื่อยล้านะคะเหมือนคนที่โดนดูดพลังงานโดนสูบพลังงานออกไปนะคะตอนนี้ดูชีวิตคุณมีความยุ่งวุ่นวายมีอะไรที่คุณจะต้องวิ่งเต้นจัดการแก้ไขโดยเฉพาะบางคนมีในเรื่องของคดีความการไกล่เกลี่ยการขึ้นลงขึ้นศาล3ดาบคือการทะเลาะวิวาทการฉ้อโกงนะคะวิ่งเต้นกันอยู่เหมือนกันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกหนักอกหนักใจมากๆนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าดวงการงานชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างสิ่งที่พื้นที่เห็นขึ้นมาคือหลายๆท่าน คุณทำ2อย่างในเวลาเดียวกันแต่2อย่างที่มันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งแต่สมาธิของคุณอ่ะมันไม่นิ่งมันมีความไขว้เขวหรือมีพลังงานอะไรบางอย่างที่สามารถมาแทรก จิตของคุณอยู่บ่อยๆทำให้คุณรวนน่ะนะคะอาการลืมหลงหลงลืมลืมก็ได้นะบางครั้งมีความจดจ่อที่อยากจะทำสักพักหนึ่งคุณลืมไปแล้วนะคะมันไม่ค่อยนิ่งนะคะแล้วคุณพยายาม control ตัวเองด้วยการที่ไม่เข้าสังคมไม่เจอใครเลยเพราะไม่อยากรับพลังงานด้านลบใดๆทั้งนั้นเข้ามาเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ทำงานอยู่ในหน้าที่ของตัวเองพยายามจัดระเบียบทุกอย่างที่มันสเปะสปะวุ่นวายมันก็เลยทำให้คุณ รู้สึกอุ่นใจมากขึ้นเห็นแบบแผนการทำงานเห็นอะไรต่างๆที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าทีนี้ในเรื่องของครอบครัวตอนนี้จริงๆครอบครัวมีอิทธิพลกับชาวราศีพฤษภมากๆก็เลยส่งผลทำให้คุณน่ะเหมือนมีความอ่อนแอทางจิตใจนะอ่อนแอมากรู้สึกเหนื่อยล้ามากหรือต้องบอกว่าช่วงเวลาหนึ่งก็ได้ที่คุณรู้สึกอ่อนแอค่ะครอบครัวยังเป็นที่พักใจยังเป็น safe zone ยังเป็นกำลังใจ เป็นเปรียบเสมือนหลุมหลบภัยให้กับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้นะคะในช่วงที่คุณกำลังเครียดในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องงานมันมีปัญหาอะไรขึ้นมานะคะหลายๆท่านตั้งใจทำงานแต่ไม่ได้รับความยุติธรรมเพราะว่าถูกกลั่นแกล้งมาเยอะมากนะคะไพ่ The High Priestess คือการถูกกลั่นแกล้ง ไม่เป็นธรรมนะคะถูกโยกย้ายหรือว่าถูกลดหน้าที่การทำงานทำให้คุณอยู่ในสภาวะของการลอยตัวเหมือนคนที่ไม่มีคุณค่าไม่มีตัวตนอยู่ในองค์กรนั้นแต่จะออกก็ออกไม่ได้อะมันมีอะไรที่คุณจะต้องรับผิดชอบดูแลแบกรับอยู่มันก็เลยทำให้คุณเหมือนคนที่ตะขิดตะขวางใจเนาะสิ่งที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรมมาในเรื่องของการแย่งชิงความดีความชอบนะคะ มีการฟ้องร้องเอาข้อมูลไปฟ้องเจ้านายนะคะบิดเบือนความเป็นจริงนะคะ อยู่ในช่วงของการที่ชาวราศีพฤษภกำลังต่อสู้ ยืนหยัดพิสูจน์ความถูกต้องของตัวเองว่าเราไม่ผิดเราไม่ได้กระทำเราไม่ได้โกงบริษัทหรือเราไม่ได้ทำร้ายใครในรูปแบบที่เขาพยายามปักปำใส่ความคุณก็ได้นะคะเหตุการณ์ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปเพราะ Wheel of Fortune คือจุดของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะดีขึ้นในที่นี้ก็คือว่าหลายคนถ้าทำดีก็คือดีนะคะในเรื่องของโชคชะตาแต่ถ้าคุณเคยหมกเม็ดคุณเคยทำอะไรที่ผิดพลาดในเรื่องของการยักยอกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อมูลบัญชีอะไรต่างๆนะคะตรงนี้กำลังจะมีในเรื่องของการถูกตรวจสอบนะคะต้องขออนุญาตทำนายทั้งสองด้านทั้งคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำและก็เป็นผู้ที่กระทำเองนะคะขออนุญาตทำนายทั้งสองจุดเลยนะคะ เพื่อความเป็นกลางที่สุดเนาะเป็นกลางที่สุดคุณจะได้เห็นข้อมูลหลายๆด้านนะคะทีนี้ ในพลังงานที่เห็นขึ้นมาก็บอกว่า ในห้วงเวลาแบบนี้นะคะชาวราศีพฤษภคือ มีความเหนื่อยล้าในการวิ่งเต้นเพื่อพิสูจน์ข้อมูลข้อเท็จจริงการหาจุดลงตัวในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆให้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหมหรือค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะคุณดูเหนื่อยมากนะคุณดูหมดแรงมากเลยนะท้อนะคะไพ่ Nine of Pentacles นะคะอยู่กับการรวบรวมข้อมูลเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะคะ The Sun King of Swords 8 ดาบ8ไม้เท้า จะมีคนช่วยคุณนะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆนะคะรับฟังคุณก็ได้ The Empress ถ้าเป็นการช่วยเหลือเป็นการช่วยเหลือเป็นการสนับสนุนให้คุณผ่านพ้นจุดที่ถูกข้อกล่าวหาอะไรต่างๆได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้พลังงานสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะในดวงของคุณเนาะในพื้นดวงของคุณเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ได้มีเรื่องของการ ถูกฟ้องร้องถูกว่าความในเรื่องของการทำงานแต่คุณอาจจะมีในเรื่องของ การทำงานที่รู้สึกว่า แรกๆมันก็โอเคแหละเขาทำไปสักพักหนึ่งทำไมโยกย้ายเราไม่เป็นธรรมเลยเริ่มมีงานหนักเข้ามานะคะทำให้คุณแอบไปทำงานพิเศษเอาไว้ทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองเอาไว้เพื่อที่จะแอบปูทางให้ตัวเองเนี่ยได้ออกจากงานที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะนั้นการงานอยู่ในช่วงของการรอบคอบให้ได้มากที่สุดนะคะของชาวราศีพฤษภเนาะ พลังงานหลายๆอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมีอะไรอยากจะเตือนอีกไหมเดี๋ยว High Priestess มา2ใบเลยนะคะ หลายท่านนะทำสายบัญชีแล้วก็จะไปแนวออดิตไหมตรวจสอบนะคะตรวจสอบแอบรับงานอะไรนะรับงานนอกเวลานะคะทำงานนอกเวลา อาชีพที่2อาชีพเสริม อะไรที่มันเป็นความจุกจิกวุ่นวายนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คุณจะมีจุดที่คุณผ่านพ้นไปได้นะคะได้รับคำอนุมัตินะคะ ของบางอย่างคือยืดเยื้อนานมากนะคะปัญหาในเรื่องของการงานของคุณแต่สุดท้ายก็คือแก้ไขได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณก็ได้พิสูจน์ได้ต่อสู้ของคุณมาแล้วทีนี้เรามาดูกันนะคะในเรื่องของการเงินชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรพลังงานในเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะก็ คุณ The High Priestess เนี่ยจะบอกว่าเป็นคนขี้เหนียวไหมจริงๆก็ เหมือนจะเหนียวแต่ก็ไม่เหนียว <laughs> ไม่งงเนาะบางครั้งคุณเหมือนคนที่เปย์ตัวเองนะเหมือนคนที่ เปย์ตัวเองนะคะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนกันนะโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเราจ่ายอะไรออกไปตอนนี้คุณดูมีความตั้งใจที่จะเก็บหอมรอมริบนะคะ จะเก็บเงินนะคะดูมีระเบียบดูเบรกความรู้สึกตัวเองได้มากขึ้นว่าอะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้อนะคะไม่ใช้จินตนาการในการ ตัดสินใจในการซื้อสิ่งของชิ้นนั้นนะบางคนจินตนาการด้วยถ้าว่ามันอยู่บนเรือนร่างเรามันจะเป็นอย่างไรเสื้อผ้าชุดนี้อะไรประมาณนี้นะก็คือมองกับความเป็นจริงมากขึ้นถึงจะตัดสินใจซื้อนะคะหักห้ามใจได้นะคะการเงินอาจจะมีความกรอบมีปัญหาเพราะมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขเกี่ยวข้องกับคดีความ กับในเรื่องของกิจการธุรกิจที่บ้านหรือบางท่านถูกกลั่นแกล้งในเรื่องของการทำงานทำให้รายได้มันหดหายไปหมดเลยก็เลยอยู่ในช่วงของการทำงานหนักเพื่อที่จะหาแนวทางการแก้ไขแล้วที่จะดึงนะคะในเรื่องของรายได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาให้ได้นะคะ บางคนเนาะมีภาระเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวที่คุณต้องรับผิดชอบโดยที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ โดยที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้พลังงานนะตรงนี้นะคะไพ่สามดาบขึ้นมาเหนื่อยมากนะคะหมุนเงินสุดๆเลยคุณจะผ่านจุดของการหมุนเงินได้นะคะเดี๋ยวเหตุการณ์ทุกอย่างจะลงตัวจะมีความอบอุ่นจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นแต่มันก็จะเป็นจุดที่เตือนสติคุณด้วยว่าคุณจะไม่เชื่อใจใครง่ายๆเพราะบางคนอยู่ในเกณฑ์ของการถูกหลอกลวงและมีในเรื่องของการฟ้องร้องคดีความมันทำให้คุณเสียเวลาเสียหลายๆอย่างในชีวิตของคุณทำให้เหมือนคุณเข็ดแล้วนะคะกับเรื่องตรงนี้เนาะเป็นในช่วงเวลาที่ คุณต่อสู้แล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ หลายๆท่านนะคะการเงินเนาะ มันเหมือนจะดีเนี่ยมีเข้ามา แต่ก็หมดก็หายนะคะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะกับการลงทุนธุรกิจอะไรต่างๆกับใครเพราะการลงทุนตรงนี้มันเป็นในเรื่องของความไม่ชอบมาพากลโดยที่เราอาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์จะถูกตรวจสอบย้อนหลังอะไรประมาณนี้นะให้คุณระมัดระวังเนาะนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ดวงความรักชาวราศีพฤษภคนโสดเลยนะคะสำหรับคนโสดเคยอยู่ในความรักที่ถูกปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้นะคะคุณอาจจะเคยคบอยู่กับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือความรักที่ มันมีทั้งความหวงแหนมันมีทั้งความ นึกถึง ยังเหมือนยังตัดใจไม่ได้ยังยอมรับไม่ได้กับการเลิกจากกันและพยายามที่จะดึงกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หลายๆท่านอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นอยากมีความรักที่อบอุ่นแต่เหมือนคุณกำลังนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณไหมคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่อดทนนะอดทนคุณได้ดีมากเลยนะเขาเป็นคนทนคุณมากทนนิสัยของความจู้จี้จุกจิกอะไรบางอย่างของคุณได้แล้ว คุณมองย้อนกลับไปนะว่า เคยมีคนคนหนึ่งอยู่ในชีวิตเคยมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ในชีวิตโดยที่อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่า มีความผูกพันนะคะแต่ปัจจุบันนี้มันมีความห่างเหินมันมีความห่างหายคนนี้อาจจะไม่ใช่แฟนเก่าก็ได้นะอาจจะเป็นคนคุยคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะคะแล้วมันมีเรื่องที่คุณรู้สึกหนักอกหนักใจเพราะอยากมีครอบครัวอยากมีความรักที่มั่นคงแต่ไม่ใช่กับใครก็ได้จะต้องเป็นคนในอดีตของคุณนะคะจะต้องเป็นคนในอดีตที่คุณรู้สึกว่า เขาใช่เขาประทับเป็นอะไรที่น่าประทับใจเขาเป็นคนละเอียดอะไรประมาณนี้นะคะเป็นความรู้สึกที่ยังทำใจไม่ได้นะคะสำหรับคนโสดยังหักห้ามใจไม่ได้ไพ่10ไม้เท้านะคะ10ไม้เท้า นะตรงนี้มันเหมือนคุณมุ่งมั่นอะมุ่งมั่นที่จะสู้นะคะ มุ่งมั่นที่จะสู้เพื่อที่จะมีคนคนนี้กลับมาแต่ต้องทำใจนะอะไรที่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ คนบางคนเป็นคนน่ารักกับเราแต่อาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นเนื้อคู่ของเราเป็นคู่ครองของเรานะคะไพ่3ดาบนะคะการกับคู่กับเด็กถือดาบคือการแย่งชิง คือการแย่งชิงการปะทะกัน ไม่ยอมให้คนคนนั้นมีความรักครั้งใหม่อะไรประมาณนี้นะเหมือนพยายามที่จะดึงคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตนะคะให้ทำใจดีกว่านะเพราะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องที่มันคาราคาซังอยู่บนความไม่ถูกต้องนะคะสำหรับคนโสดทีนี้คุณอาจจะไม่ได้เจอในกรณีนี้เลยนะคะคุณอาจจะเป็นคนโสดแต่ ให้พึงระมัดระวังเพราะอาจจะไปพัวพันกับคนที่มีครอบครัวคนที่แต่งงานแล้ว คนที่ เขาอายุเยอะกว่าคุณนะคะอายุเยอะกว่าคุณมากแต่เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเขาเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับคุณได้ในเรื่องของความอบอุ่นการเอาใจใส่แต่มีในเรื่องของการมีครอบครัวเป็นรักสามเศร้านะคะเข้ามาเนาะ เป็นความรักสามเศร้าเข้ามานะคะเดี๋ยวดูต่อว่าเป็นอย่างไรนะคะไพ่7เหรียญคือการชะลอตัวคือการเบรกนะคะพักได้พักเบาได้เบานะคะราชินีถือไม้เท้า หนึ่งดาบนะมันจะเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยนะสินะคะหรือบางคน พยายามทำใจแล้วอะค่ะ แต่ทำใจไม่ได้นะคะยังนึกถึงคนที่เคย ออกไปในชีวิตน่ะนะคะถอยห่างออกไปอะนะคะ ยังอยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมน่ะแต่ ต้องบอกว่าทำใจนะตรงนี้แล้วก็สำหรับใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณก็คือ ก็ให้ดูให้ดีตรวจสอบให้ดีเพราะมีเกณฑ์เป็นรักซ้อนนะคะเป็นความรักซ้อนเป็นความรักที่คนมีคู่อ่ะเขาเข้ามาเนาะเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราแล้วจะทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของดวงความรักของคนสถานะไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะคุณน่าจะคุยกับใครบางคนที่อยู่ในสถานที่ทำงานหรือมีผลประโยชน์ร่วมนะคะไพ่ The High Priestess มันเกิดความรู้สึกของความอ่อนไหวหวั่นไหวมากๆนะคะ เป็นรักที่ต่างคนต่างมีคู่ก็ได้หรือมีคนคนหนึ่งที่มีคู่อยู่แล้วก็ได้หรือทั้งคู่อาจจะเป็นคนโสดแต่มันเป็นพลังงานของ มีเหมือนมือที่3นะคะที่พยายามกลั่นแกล้งที่พยายามขัดขวางสร้างสถานการณ์ไม่ให้คุณทั้งคู่เนี่ย ได้คบกันนะคะ แต่สิ่งที่คุณที่มองกันไปน่ะมันน่าจะเป็นในเรื่องของ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะน่าจะมีครอบครัวน่าจะมีอะไรที่ปกปิดนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกหนักอกหนักใจมากๆเลยสถานการณ์ความรักช่วงนี้เป็นช่วงที่ควรเฝ้าระมัดระวังมากๆยังคาดหวังถึงการที่จะมีคอมมิตเมนต์ร่วมกันนี่ยากมากๆเพียงแต่เป็นช่วงเวลาของการแก้ไขปัญหาหรือผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปร่วมกันนะคะให้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทการถกเถียงการแย่งชิงหรือการมีเรื่องที่จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะเกิดขึ้นนะจากประเด็นเรื่องนี้นะคะ เหมือนคนคนนี้น่าจะมีครอบครัวหรือว่า เป็นความรักแบบ3คนนะคะขอดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะ7ดาบเนี่ยเห็นไหมเขาน่าจะมีแฟนอยู่แล้วไหมมีครอบครัว2เหรียญนะคะเห็นไหม2เหรียญ มันเป็น energy ของการจับปลาสองมืออ่ะไม่เปิดเผยเลยอ่ะ คุณหรือเปล่านะคะราศีพฤษภจับปลาสองมือไหมมันเป็นความรักที่เลือกไม่ได้ว่าจะต้องเป็นใครนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ในช่วงของความสัมพันธ์ที่คาราคาซังอยู่ก็ได้นะคะหาจุดลงเอยในความรักที่ค่อนข้างยากนะคะทีนี้ดูซิว่าสิ่งที่คุณควรจะทำต่อจากนี้เป็นยังไง ยึดมั่นในเรื่องของศีลธรรมความถูกต้องเอาไว้นะคะ การเป็นครอบครัวไหนดูก่อน เนี่ยคุณน่าจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวคนที่อายุเยอะกว่าแล้วอะค่ะ อยากแบบมันเป็นความรักที่เขาก็ไม่ตัดไม่เคลียร์เรื่องของเขาเหมือนกันนะคะ มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้รู้สึกอบอุ่นนะแต่ก็ได้แต่เก็บซ่อนเอาไว้เก็บเอาไว้ลึกๆในใจเปิดเผยไม่ได้นะคะ ถ้าแนะนำเนาะมันพยายามอย่ารั้นนะ อะไรที่ควรเบรกก็คือเบรกดีกว่านะคะเพราะว่ามันเป็นรักซ้อนมันก็ไม่ค่อยดีอยากให้คุณไปโฟกัสในเรื่องของการงานเนาะมันน่าจะสนุกกว่าในเรื่องของการตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนความรักที่ ยังไม่เคลียร์สถานภาพกันมาอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้มาสุดท้ายแล้วนะคะ ขออนุญาตดูดวงความรักของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรพลังงานความรักของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภมีปัญหาระหองระแหงในความสัมพันธ์นะคะ มันโดยพื้นฐานแล้วมันก็ไม่ใช่ความรักที่จะเห็นอกเห็นใจแต่เป็นความรักที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวมีคนนึงค่อนข้างงอแงเอาแต่ใจอีกคนนึงก็คอยตามใจอยู่หรือเปล่ามันเป็นอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นและณปัจจุบันเนี่ยตัวคุณค่อนข้างหนักใจมากหนักตรงนี้คือเครียดในเรื่องของภาระหน้าที่การงานหนี้สินหรือสิ่งที่คุณจะต้อง ไปเคลียร์นะคะบางคนมีคดีความวิ่งเต้นกัน วุ่นวายกันไปหมดเลยนะคะคุณเหนื่อยล้ามากๆเลยนะคะแต่เป็นความรักที่ยังคาราคาซังเพราะยังออกจากกันไม่ได้อาจจะเป็นในเรื่องของการมีลูกด้วยกันมีครอบครัวมีช่วงเวลาที่เคยเขาเรียกความผูกพันที่เคยเกิดขึ้นนะคะแต่ความรักลึกๆอ่ะมันห่างมันหายมันขาดไปแล้วนะคะในความรักของคนมีคู่ให้พึงระมัดระวังการจับผิดการทะเลาะวิวาทการ มีมือที่3เข้ามาในความรักในครั้งนี้หรือว่าการมีปัญหาชีวิตตรงนี้จะเป็นจุดชนวนที่ทำให้ความรักอ่ะ มันเสื่อมนะคะคุณค่อนข้างเหนื่อยมากเลยสำหรับชาวราศีพฤษภคุณค่อนข้าง เหมือนน่าจะมีครอบครัวเป็นพลังใจมากกว่าเนาะคู่รักอาจจะยังไม่ได้เต็มที่กับคุณสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของการสู้ชีวิตกันกับการต่อสู้ชีวิตทีนี้ไพ่ เด็กถือไม้เท้า5เหรียญนะคะ Judgment ขึ้นมา The Fool นะคะคุณจะผ่านจุดที่คุณขัดสนในเรื่องของการเงินไปได้คุณจะผ่านกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไปได้แล้วความรักมันก็จะเกิดขึ้นใหม่ในเรื่องของการมีโมเมนต์ช่วงเวลาดีๆร่วมกันการมีความสุขร่วมกันขึ้นมานะคะช่วงนี้อาจจะแบบไม่ได้เอาใจใส่กันมากนักเพราะว่ามีเรื่องที่จะต้องบริหารจัดการเพราะนั้นมันเป็นความรักที่เปราะบางอย่าเพิ่งคาดหวังอย่าเพิ่งเรียกร้องอะไรต่อกันนะคะขอให้เคลียร์ปัญหาสำคัญก่อนนะคะแล้วความรักมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงของชาวราศีพฤษภนะคะประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะขอบคุณแฟนๆในการติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะก่อนจากกันไปนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะคะสำหรับใครนะคะที่คุณอยากจะเรียนดูดวงศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะพื้นที่เปิดเป็นครั้งที่ 23 นะคะในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 นะคะ ซึ่งสำหรับใครสนใจรีบสมัครเรียนได้จะเป็นการสอนสดนะคะ เรียนแบบกลุ่มนะคะ แต่กลุ่มไม่ใหญ่นะคะ เป็นรอบสุดท้ายของปีนะคะ ซึ่งถ้าปีหน้าจะมีการปรับราคาที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นใครสะดวกปีนี้คลาสนี้ให้รีบเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณแฟนๆในการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในการทำนายดวง รายปีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ